คำเตือนในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่เป็นสิ่งที่คุณควรจะกระทำในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คุณต้องทำอย่างไรที่จะสามารถอยู่รอดในชีวิตและก็เศรษฐกิจตามหลักของดวงชะตาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าอยากรู้แล้วนะครับ ก่อนอื่นฝากกด subscribe ฝากกดติดตามและที่สำคัญนะฮะ ฝากกดแชร์ให้กิจคอนเฟิร์มด้วยนะครับ อยากจะรู้เรื่องอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาถามกิจคอนเฟิร์มได้ครับกิจคอนเฟิร์มจะตอบให้นะครับ และที่สำคัญครับ ฝากอุดหนุนในการกริดคอนเฟิร์มด้วยนะครับ ที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ยดวง ปากัว กระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละ สิบ ล้านเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ หลังจากวันที่ เจ็ด กรกฎาคมไปแล้ว ดาวมฤตยูเนี่ยจะยกย้ายเข้าราศีพฤษภคือหลุดจากดวงเมือง แต่มันไปทับเรือนการเงินของโลก พร้อมกับดาวราหูยังทับในดวงเมืองอยู่ และดาวพฤหัสบดีถึงแม้จะโคจรดีและหมายเกษตรครับ แต่อยู่ในเรือนวินาศของดวงเมืองและดวงโลกครับ เพราะฉะนั้นครับนี่คือ ห้า คำเตือนที่มาจากการโคจรของดวงดาวที่ทุกท่านควรจะต้องรับฟังเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ อย่าโลภอย่าหวังได้ หลีกเลี่ยงการลงทุนในเรื่องเสี่ยงเสี่ยง เพราะเนื่องจากดาวราหูเป็นลักษณะของความลุ่มหลงมัวเมาทับดวงเมืองดวงโลกอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับคนส่วนใหญ่นะครับในช่วงครึ่งปีหลังจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับการรวยเร็ว การลงทุน คุณเองอาจจะหลงไหลได้ปลื้มครับ มีความโลภมีความหวังได้ เพราะฉะนั้นมันจะประสบการขาดทุน เพราะเนื่องจากราหูทับดวงเมืองดวงโลกนั้น ส่งผลทำให้เรารุ่มหลงมัวเมามองเห็นไม่ตรงตามความเป็นจริง เจอภาพมายาเจอภาพหลอกลวงครับ เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เป็นความเสี่ยงแบบรวยเร็วขึ้นขึ้นลงลงอย่าหวังได้ อย่าโลภอันนี้สำคัญเลยขีดเส้นใต้ว่าห้ามโลภเลยนะครับ เก็บเงินสดเอาไว้ ถ้าไปซื้อไปซื้อสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง ตรงนี้จะดีที่สุดเลยนะครับ ต่อมาข้อที่สองเลยนะครับ ห้ามออกจากงานประจำหรืองานในช่วงนี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ ถึงแม้จะรู้สึกว่าเงินน้อยลงหรือว่าเงินเท่าเดิมแต่ทำงานหนักขึ้นครับ ด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีโคจรในราศีมีนด้วย แล้วก็ดาวราหูทับด้วยนะครับ ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวของโชคเคราะห์จังหวะ เป็นดาวของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เมื่อเข้าสู่ในมุมวินาศของดวงเมืองและดวงโลก มันจึงทำให้เกี่ยวกับเรื่องการงานจะหายาก เกี่ยวกับเรื่องจังหวะโอกาสมันจะมาช้า และที่สำคัญครับ เมื่อราหูทับและพฤหัสเป็นวินาศจะทำให้เราเห็นกงจักเป็นดอกบัว บางคนออกจากงานมาเพื่อจะทำงานส่วนตัวในอันนี้ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับ เพราะมันจะไม่เป็นตามประสงค์ พร้อมกันนั้นดาวสามดวงเรียงกันมฤตยูราหูและพฤหัสถือว่าเป็นดาวใหญ่ทำให้จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินสิ่งที่ไม่คาดฝันตรงนี้คุณต้องระวัง ขีดเส้นใต้ย้ำๆเลยครับ ถ้ามีงานทำอยู่อย่าหาเรื่อง ออกจากงานเด็ดขาด ต่อมาข้อที่ สาม เลยนะครับ ต้องเก็บเงินสำรอง เงินฉุกเฉินเอาไว้ บางคนบอกหมอกฤษการเก็บเงินสดนั้นเนี่ยเงินเฟ้อมันจะกินหมด ต้องเอาไปลงทุน ถูกต้องครับ จริง ๆ คุณทำได้ แต่ถ้าคุณมีเงินมากพอคำว่ามากนั้นก็คืออย่างนี้ครับ คุณต้องคิดนะครับว่าค่าใช้จ่ายประจำเดือนของคุณนั่นน่ะมันใช้เดือนละเท่าไหร่ และคุณคูณไปเลยครับประมาณ สาม เดือนถึง ห้า เดือน ถ้ามีเกินกว่านั้นแล้วนำไปลงทุนได้ แต่ถ้ามันมีไม่ถึง สาม เดือน ห้า เดือน ผมแนะนำว่าให้เก็บเงินสดให้เท่ากับ สาม เดือนถึง ห้า เดือนของคุณก่อน แล้วที่เหลือนำไปลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยง และเพื่อชนะเงินเฟ้อนะครับ อย่าลืมนะขีดเส้นใต้ไว้ว่าต้องเก็บเงินสดเผื่อยามฉุกเฉินนะครับ ต่อมาข้อที่สี่นะครับ ซื้อในสิ่งที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นข้าวของอะไรก็แล้ว แต่ต้องซื้อในสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่ไม่จำเป็น อย่าเพิ่งซื้อในตอนนี้นะครับ และที่สำคัญเลยนะ ถ้าจะซื้ออะไรที่เป็นหนี้เป็นสินในระยะนี้ควรงดเว้นไว้นิดนึง เนื่องจากดาวมฤตยูทับเรือนการเงินของโลกและดวงเมือง ดาวราหูทับลัคนาราศีเมษพฤหัสบดีเป็นวินาศด้วย สาม อย่างนี้จึงทำให้มีโอกาสหนี้สินจะเพิ่มขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะปรับตัวขึ้น คุณเป็นหนี้ดอกเบี้ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ซื้อของในสิ่งที่จำเป็นนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการก่อร่างสร้างหนี้จะดีที่สุดนะครับ อย่าซื้ออะไรที่ไม่จำเป็น ดาวราหูทับจะทำให้เราอยากได้อยากมีในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระรู้อย่างนี้ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ต่อมาข้อที่ ห้า เลยนะครับ สิ่งนี้สำคัญที่สุด มีเงินมีอะไรก็แล้วแต่แต่สู้มีสุขภาพที่ดีไม่ได้นะครับ ในช่วงนี้ดาวราหูทับดวงเมือง มีดาวเสาร์อยู่เรือนกัมมะด้วยดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศไม่ได้อยู่ในเรือนการเงิน หลายท่านจะเครียดเรื่องชีวิตครอบครัว เรื่องการเงินเรื่องการงานครับ จากตำแหน่งของดาวที่เรียงตัวกันอยู่อย่างนี้ จึงทำให้หลายคนนอนไม่หลับบางคนเครียดบางคนหมกมุ่นอยู่แต่กับการงานการหาเงิน แต่ไม่พักผ่อนให้เพียงพอไม่ดูแลสุขภาพ ไม่เป็นสิ่ง